คลิปนี้มันมีเสียงหายกับเซ็นเซอร์ด้วยนะครับ ผมจะมาบอก YouTube ว่ามันไม่ใช่เซ็นเซอร์นะครับ ตรงอันแรกครับมันเป็นเสียงหายครับก็คือ ตอนเนี้ยผมแก้เรียบร้อยแล้วครับ คือตอนนั้นน่ะก็คือมันไม่รู้เป็นไรครับ มันแบบว่าเสียงหายเฉยเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คือในคลิปนี้มันก็มีเซ็นเซอร์ด้วยนะครับ เซ็นเซอร์ก็คือ มีหนึ่ง ในคลิปนี้นะครับ มันก็มีหนึ่งในคลิปนี้ครับ แต่มันมีหนึ่งอันแค่นั้นเองครับ ส่วนที่เหลือสองอันมันน่าจะเป็นเสียงหายนะครับ โอเค ก็ขอฝาก YouTube ด้วยว่ามันไม่ใช่เซ็นเซอร์นะครับ ผมไม่รู้ว่าเซ็นเซอร์บ่อย YouTube จะแบนผมเปล่า ก็คือบอกไว้ก่อนเลยครับ ตอนแรกสองอันอ่ะ มันจะเป็นแบบว่าแค่เสียงหายเฉยก็ขอบอก YouTube ไว้ก่อนนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้ท่านผู้ชมกำลังรับชมอยู่ช่อง XDR Channel นะครับ วันนี้ก็จะมา cast เกม Little One นะครับ เป็นเกมใน Roblox ครับ เป็นเกมแบบว่าหนีจากฆาตกรตัวเล็กอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คือเขาจะให้ โอเค งั้นไปเล่นกันเลย ไม่รอช้า โอเค มาแล้วเราเกิดแล้วครับตอนนี้ โอเค ตอนนี้มาเลย ไปที่ห้อง OBS เฮ้ยเฮ้ยเจอค้อนเจอค้อน โอ้เจอค้อนปึ๊บ หยิบมา อันไหนอู้เขามาแล้ว ฆาตกรตัวเล็กมาแล้ว โอเคกุญแจสีเขียว เฮ้ย ผมจำได้ว่าค้อนต้องเอาไปทุบตรงไหนนะอ๋อเพื่อนมาดี ค้อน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 เอาไปทุบตรงไหน เอาทุบ ต้องเอาไปทุบตรงไหน โอ้โอ้โอ้ไม่ไม่เอาไม่เอาไม่เอา มันไม่สวย โอเค ตรงนี้มีกุญแจสีแดง โอเค เพื่อนไขแล้วปึ๊บเอาเพื่อนเพื่อน เพื่อนติดบั๊กติดบั๊ก โอเคมากันเลย ไหนนะค้อนค้อน หนึ่งขอตัดไปก่อน โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เจอแล้วครับ ดีค้อนอย่างนี้ครับ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่เรามีแฟชั่น What the fuck? เอาของฉันไป แล้วทำไมอ่ะ เฮ้ยทำเอาของไปทำไม เดี๋ยวเขาอยากเอานี้ปะโถของผู้หญิง อยากเอานี้ เสียง ไม่ใช่ถึงผู้หญิงเลยครับ เพราะผมไม่ได้โกหกนะครับ ขอหน่อยเพื่อน โธเนี่ยมีคนเนี่ยโอ้เป็นอะไรเพื่อนเป็นอะไรมา เราจะตามเพื่อนคนนี้ไปนะครับ เพราะว่าเพื่อนคนนี้มันมีของเรา เอาของฉันมาได้โปรดหล่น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 ไปด้วยได้โปรดขอหน่อย ปึ๊บเผา โอเค ไป แจไว้ I want flash I want flash ขอหน่อย โอเค โอเค ผมขอคุณผู้หญิงเขาแล้ว ผมบอกว่าขอหน่อย โอเค โอเค คุณผู้หญิงสงสัย คุณผู้หญิงคนนี้จะโอ๊ตปิดประตูอัดหน้าทำไม โทษเพื่อน โอเค ตอนนี้เราก็เจอ โอ้ key ต้องใช้ key สี blue key สีฟ้า โอเค ไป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 เลย ไปเลย ก็เหมือนน่าจะหนีจากฆาตกรตัวเล็กโอ้เออ ใช่เพื่อนแฟดนั่นแหละ stun เอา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 ไปไหนเพื่อนไปไหน โอเค เปิดประตู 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 โอเค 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 นี่ห้องอะไร ห้องอะไร ห้องอะไร อ๋อ ที่ต้องใช้77 7798 77อะไรวะ 77อะไรวะ 7798โอเค ติดประตู โอ้ เอามาเร็วคุณผู้หญิง เออ นี่มีการ์ดฟิลแล้ว เอ้ย มีอะไรวะ มันกำลัง มาแล้ว เออ อะไร อะไรของมึง มันกำลังมาแล้วก็ช่างมันดิแฟดใส่มาดิ
Run.
โอ้โห ใช่ใช่จริงถูกต้องถูกต้องถูกต้อง มันกำลังมาแล้วจริงๆปิดประตู โอ้โห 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 ดักหน้าเลย เมื่อกี้มันอยู่ตรงนั้นไม่ใช่เหรอมันมาทำไม อันนี้ต้องการประตูสีฟ้า อันนี้มีอะไรให้เก็บไหม เออ มีค้อน ค้อนเอาไปแล้ว อันนี้ขึ้นข้างบนไป ไปทะลุไหน โอเค อ๋อ ทะลุห้องนี้ ห้องนี้ก็ใช้เปิดแล้ว โอเค โอ้โห เพื่อนเพื่อนเพื่อนไม่เอาไม่เอา อย่าลากมา อย่าลากมา ไม่เอาไม่เอา ไม่สวย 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 เออ ตายแล้ว กูรู้ ไหนดูดิ เปิดได้ยัง ต้องการกุญแจสีฟ้า โอ้ โอ้ ตัวนี้อยู่ โอ้โห มองไม่เห็น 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 เมื่อกี้มองไม่เห็น โอเค นี่ต้องการน้ำมัน โอเค คุณผู้หญิง มาเลย มาเร็ว นี่ต้องการ โอ้โห
2,000 years later.
มาดัก มันมาดักคุณผู้หญิง ช่วยด้วย แฟดใส่มันเร็ว ได้โปรด แฟดใส่มัน แฟดใส่มัน โอ้ แฟดใส่มันเร็ว แฟดเลย ขอตอบคุณผู้หญิงก่อน ไม่นะครับท่านผู้ชม ตอนนี้คุณผู้หญิงตายแล้วครับเนี่ย ตอนนี้ อุ้ย อุ้ย บั๊ก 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 โอ้ เกมบั๊กไป ไม่ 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 เกมบั๊ก ไม่ เกมบั๊ก เดี๋ยวก่อน เกมบั๊ก โอ้ ไม่ โอเคนะครับ เมื่อกี้เกมบั๊กก็ต้องขออภัยด้วยครับ โอเคมาเลย กด play what the ให้ดูเหรอ หรือเซิร์ฟนี้มีคนวะ ปึ๊บ เล่น เล่นสิ โอ้ยกดเล่นปะโถ โอเคครับ โอเค ตอนนี้ waiting for โอเค กด play เฮ้ยเซิร์ฟนี้มีกี่คนวะ อ๋อ เมื่อกี้พูดไปแล้วนี่ เออ รอรอรอเพื่อนเข้ามาแล้วเหลืออีก2 วิ 11 10ไปหนึ่ง ท่านผู้ชมครับ มันมีแค่3คนนะครับท่านผู้ชม ดูดิ มันมีแค่3คน หนึ่ง โอเคดูนะครับ ใครได้เป็นเฮ้ยซัมนี้ โอเคดูครับ ใครได้เป็น ดูสิ ใครเอ่ย นั่นแหละ อยากเป็นอยู่พอดีเลย โดนแน่พวกเองฮ่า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 โดนแน่ โดนฉันฆ่าแน่ ตายแน่พวกเองอ่ะ พวกเองต้องตายทั้งหมด พวกเองต้องตายทั้งหมดเลย วันนี้เพื่อนฉันไม่มาเรียนเหรอ โอ้ summer นี้ มันช่างไม่สนุกเหลือเกิน อาจแปลผิดนะครับ โอ้ย แล้วทำไมตัวอักษรมันอยู่ตรงนั้นอะ ทำไมมันไปผุดอยู่ตรงนั้น เออ แล้วเข้าไปหาทำไม มันไม่ใช่ที่ของเรา เออ เย้โห ได้เป็นแล้ว กด Object QL1 โอเค Turn Tower โอเค ตอนนี้นี่คือลูกน้องผมครับเนี่ย โอเค เกิดมาแล้วหวัดดี หวัดดี ทุกคนหวัดดี ไหนอยู่ไหนกันหมด ไปไหน ไปไหนอยู่ไหนกันหมด นี่ วางนี้ไว้ตรงนี้ นี่ วางแท็บไปตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็ เอ้ย ตรงนี้มีกุญแจสีแดง ซึ่ง มีคนจะออกมาแล้วมั้งเนี่ย กุญแจสีเขียวหวัดดี อู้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 กินลุมกินลุมกินลุมกิน เฮ้ยลุมกินลุมกินวายสมน้ำหน้าวายลุมกินโดนลุมกินเอือ โอเค สวย แตกหนึ่ง เหลือไหนอีกนะ อยู่ไหนวะดูเอาตกใจ เอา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 ทำไมไปติดประตูตรงนั้นอะเอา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 เออ โอเค อยู่ไหนกันอีกนะ อ้าวอ้าวอ้าววิ่งผ่านหน้าไปเฉยเลย
Run.
อ้าวหวัดดีหวัดดี หวัดดีมาดิมาดิ จากนี่นี่
<laughs> Yeah, boy.
นี่นี่มานี่ อ้าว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 ไม่โดนไม่โดนทำไมไม่โดนวะทำไมไม่โดนอ้าว เอาเฮ้ยผมงงท่านผู้ชมทำไมมันไม่โดนวะ ไม่มีคนอยู่ไม่มีคนอยู่ในห้องแล้ว เมื่อกี้เห็นมีคนอยู่ในห้องอยู่ดิ คิวมีอ๋อฆ่าฉันโอเคได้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  ไปเลยโอ้มันชอบแฟดคิวมีปึ๊บ ค่ะ โอเคโดน kill <laughs> ตอนนี้คุณผู้หญิงคนนี้บอกว่า kill me นะครับโอเคโดนทิ่มโดนทิ่มโดนหมุดทิ่มดิโดนหมุดทิ่มไปเลย ดูสิมีคนไม่มีใครอยู่ในห้องนี้นะ เมื่อกี้ไอ้นั่นมันเอาแฟดไปครับท่านผู้ชมแฟดมันอยู่ไหนวะ ไอตัวนั่นมันอยู่ไหนวะ ฆ่ามันก่อน จะได้ไม่เอาแฟด ส่องใส่ผมอุ้ย อูปะโทลิ้นแข็งตลอดเลย โอ้โอ้โอ้เจอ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 โดนโดนโดน ทิมทิมทิม เจ็บหน้าดูโอเค ตาย โอเคตอนนี้ ยังไม่มีใครสามารถเปิดประตูได้ ไม่มีนะ อย่าให้รู้นะว่ามี ดูซิ อยู่ไหนกันหมดนะเนี่ย เดี๋ยววางกับดักไว้หน้าประตูก่อนปึ๊บวางกับดัก โอเค โอเคพวกมันน่าอยู่ข้างล่างกัน เฮ้ยอยู่ไหนหวัดดีอ้าวไม่อยู่ ไม่อยู่นี่ว่ะ สงสัยจะปีนขึ้นไปแล้วโอเคปีน ปีนปีนปีน ปีนมายังอ้าวอยู่ไหนก็หมดแล้วเนี่ย ค้อนก็ทิ้งไว้ตรงนี้อยู่ไหนก็หมด เอ้ยอยู่ไหนก็หมดเนี่ยออกหมดยัง เพราะว่า เซิร์ฟในนี้เหลือเยอะนี่หว่าเอา เซิร์ฟก็เหลือเยอะนี่หว่าในห้องเนี้ย ปิดประตูขังลูกน้องเอา ลูกน้องเปิดประตูได้โอเคดีมากลูกน้องโอ้เจอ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 โอ้ โอ้หวัดดีเจอ อ้าวเข้าทางนี้ก็ไปดักตรงนู้นดิครับ โดนโดนไอตัวแสงนี่ก่อนเลย โดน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 ทิ่ม เจ้าคิงจอร์จ เจ้าคิงทีวี เอาลูกน้องโคตรแย่เลย ไปทางไหนนะคิงทีวี คิงทีวี เหลือคนเดียวแล้วเองอ่ะเองเหลือคนเดียวไม่รอดแน่เอง เหลือคนเดียวแล้ว คนเดียวหรือสองคนวะ โอ้เมื่อกี้ไอ้แฟดโดนฆ่าทิ้งโอเคสงสัยมันจะไปเก็บแฟดแล้วครับท่านผู้ชม ไหนนะอ้าวลูกน้องอยู่นี่โอเคโอเค วาง trap ปึ๊บ เหลืออีกหนึ่งอัน กุญแจยังไม่ถูกเปิดโอ้โอ้ อะไรแวบๆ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 เมื่อกี้ เอา อยากจุกเหรออยากจุกเหรอ จุกเหรอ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 เอาเกือบ ทิม ตายคิงทีวี ตายแน่คิง ทีม ชนะ เย้ชนะ เอ้ยทำไมเสียงผมเป็นผู้หญิงเลยเนาะเหมือนผู้หญิงชัดเลย แต่ผมเป็นผู้ชายนะครับกด play โอเคอีกครั้งนึง ดูซิใครจะได้เป็น เสียงผมอาจเหมือนผู้หญิงนิดหน่อยแต่ผมเป็นผู้ชายนะครับ ผมเป็นผู้ชายนะครับ มาดูกันซิว่าใครกันได้เป็น ใครจะได้เป็นดูเซ่เอาคุณผู้หญิงคนนั้นจมลงไปเอาจมลงไป <laughs> มิดพื้นเลย <laughs> เฮ้ยคือดูที่ใครจะได้เป็น เมื่อกี้ผมขำคุณผู้หญิงคนนั้นนะครับว้าวแล้ว หมอนั่นได้เป็น โอเคปิดประตู ปึ๊บ วันนี้เพื่อนซิกวันนี้ทุยผมอ่านไม่ออกนะครับผมที่จริงผมอ่านออกนะครับแต่ผมขี้เกียจอ่านกด skip You friend no โอเคงั้นไปเจอกันในเกมนะครับ โอเคนะครับไปเจอกันในเกมแล้วนะครับ มาแล้วเปิดประตู ตรงไหนมีก๊าซสีแดง เปิดตรงนี้มีก๊าซสีเขียว ปึ๊บ ตรงนี้มีก๊าซสีเขียวไปเปิดเลยได้ สีเขียวสีเขียวเปิดตรงไหน โอ้มันเกิดห้องนั้นแล้วครับท่านผู้ชม สีเขียวเปิดห้องนี้ ปึ๊บปึ๊บ ปีไร สีฟ้าสีฟ้าไปข้างล่าง ต้องใช้การ์ดฟิว ตรงนี้ต้องใช้การ์ดถ้าจะเปิดข้างล่างนะครับ โอเคตรงนี้เพื่อนมีสีแดงเพื่อนมีอะไร เปิดปึ๊บ เจอการ์ดฟิวเพื่อนเอาการ์ดฟิวไปก่อน เอาการ์ดฟิว แหละเปิดการ์ดฟิว เอาเพื่อนจะเอาการ์ดฟิวไปไหนอะการ์ด เอ้ยนั่นมันแกนี่ดีกว่าการ์ดฟิวอะ นั่นมันแกนี่พูดผิด มันเรียกว่าฟิว ใช่เพื่อนเอาฟิวไปฟิว เมื่อกี้ผมเผลอเรียกการ์ดฟิวครับ <laughs> ไปเปิด ตรงนี้ ตรงนี้ก็มีค้อน ตรงนั้นลงตรงไหนได้เพื่อนใส่ ปึ๊บจะปิดทำไมอะ ใส่ดิครับเปิด เจสีฟ้าไป ปึ๊บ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 ไปได้อะไร เจออะไรไม่มีนี่หว่า ไม่แค่เปิดประตู ปึ๊บโอเคเพื่อนเปิดประตูได้แล้ว ตรงนี้ก็ต้อง handle ใช้ handle เพื่อนก็มี handle เอาเพื่อนเพื่อนเอาช่วยด้วยเพื่อนเอ้ยช่วยด้วยตัวติด ติดติดเออเดี๋ยวก่อนเพื่อนช่วยด้วย เออลากมาให้เพื่อน ปิดคลิปเลยแล้วกัน โอเคนะครับ ก็สำหรับเกม Little One นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับ โอเค ก็ถ้าใครอยากให้ผมเล่นอีกก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็แค่นี้แล้วกันครับ สวัสดีครับ